สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการที่ เราจะแต่งรูปภาพแบบง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็วิธีการนี้เป็นวิธีการฟรีด้วย ก็คือเวลาที่เราอยากจะ ตัดรูปเราโดยที่เราอยากจะเอา background ด้านหลังออกเนี่ยโดยให้เหลือแต่ตัวเราหรือแต่ตัวสิ่งของเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราต้องใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Photoshop นะครับทีนี้ ถ้าในกรณีอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยเผื่อเราไม่มี Photoshop หรือว่าไม่มีคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราอยากจะได้ความสะดวกสบายโดยไม่ต้องพึ่งโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยผมก็จะมีวิธีดีๆที่จะมาแนะนำทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ สามารถทำบน iPhone ได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ remove.bg Enter เข้าไปเลย ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ของ toolbar ที่เราจะทำนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูภาพแบบเต็มๆเข้ามาถึงเนี่ยก็เจอหน้าตาของตัวเว็บไซต์ของเขานะครับ ทีนี้ให้เราเริ่มทำกันเลยโดยที่ไปที่คำว่า Upload Image ในกรณีตัวอย่างเนี่ยมันก็จะให้เลือกว่าเราจะถ่ายรูปทันที หรือว่าเราจะเอาจาก Photo Library นะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาจาก Photo Library ที่ผมเตรียมไว้ รูปที่ผมเตรียมไว้ มีหลายรูปเลยก็เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างอันนึงอย่างเช่นรูปสิ่งของก่อนหรือว่ารูปรถ ตัวนี้ ผมก็ทำการกดเลือกแล้วกดดันที่มุมขวาบนนะครับ รอสักครู่หนึ่งมันจะทำการอัปโหลดตัว รูปภาพของเราเนี่ยไปอยู่ที่เว็บไซต์ แล้วก็จะทำการตัด ภาพ background ออก จากด้านหลังให้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะเหลือแต่รูปตัวรถแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า รูป original เป็นยังไงนะครับ เราก็เลื่อนมาที่ original แล้วก็เลื่อนดู ก็จะเห็นว่า จะมีฉากมี ทิวทัศน์ตามปกติ พอเราเลือกเป็น remove background ด้านบนนะครับ มันก็จะตัดไปเป็นตัวรูปภาพ เป็นยังไงครับ ก็เท่าที่ผมลองใช้ดูเนี่ยมันตัดค่อนข้างเนียนนะครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยมันไม่ลบรูปตรงยางของล้อรถออกไป แล้วก็ขอบเนี่ยค่อนข้างจะพอดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบางทีถ้าลองซูมดูเนี่ยอาจจะเนียนกว่าเวลาที่เราใช้เมาส์ทำในโปรแกรม Photoshop ด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้รูปที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดดาวน์โหลด มันก็จะถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่ ตัวเครื่องของเรานะครับ เป็นไฟล์รูปภาพอีกไฟล์หนึ่งเราสามารถเปิดดูได้ที่ Safari แล้วก็ ตรงนี้ ที่ตัวดาวน์โหลดนะฮะ เมื่อรูปภาพอยู่ที่ดาวน์โหลดเนี่ยเราก็ ลองกลับไปเช็คที่ Photo Library ดูนะครับจะเห็นว่าใน Recent เนี่ยยังไม่มีรูปของ ตัวรูปรถเมื่อกี้ ก็คือมันยังอยู่ในดาวน์โหลดอยู่นั่นเองนะครับ ให้เราไปที่แชร์ แล้วก็เลือก Save Image ทีนี้รูปภาพของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในแอป Photo นะครับ เป็นรูปล่าสุดนั่นเอง ทีนี้ในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างรูปภาพอื่นดูให้อีกนะครับ คราวนี้ลองกดกากบาทปิดทิ้งไป แล้วก็กด Upload Image ใหม่อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ลองเป็นรูปคนบ้างนะครับ ทีนี้ลองเป็นรูป ของผมเอง ลองดูจากรูปนี้ที่มี background เป็นดอกไม้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง ครับ ก็ อันนี้ค่อนข้างทำได้ดีเลย แต่ว่ายังเหลือ background ด้านหลังที่เป็นโซฟาอยู่นั่นเอง ซึ่งก็คือตรงนี้ background ด้านหลังเป็นดอกไม้นะครับ แล้วก็ผมนั่งโซฟา อาจจะเป็นเพราะว่า นั่งพิงโซฟาหรือชิดโซฟามากเกินไปนะครับ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่จริงๆอะถ้า ผมอยากจะเอารูปนี้ไปใช้งานเนี่ย จริงๆผมก็เอาไปได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใช้โปรแกรมแต่งรูปอื่นเนี่ย เพื่อทำการสแตมป์รูปโซฟาออกได้อีก หรือว่าถ้าใครเคยดูคลิปของผมเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าผมใช้แอปอะไรในการตกแต่งรูปภาพลักษณะนี้นะฮะ นี้เดี๋ยวลองเป็น รูปนี้บ้าง ลองเป็นรูป สิ่งของอีกทีนึง คราวนี้ไม่ใช่รูปรถ คราวนี้ลองเป็นรูปลำโพงดูนะครับ จะสังเกตว่าใช้เวลาอัปโหลดไม่นานเลย สามารถทำให้เราอย่างรวดเร็ว เสร็จสิ้นได้ภายใน 5 วินาทีเท่านั้นเอง รูปนี้สมบูรณ์มากๆครับ รูปลำโพง Marshall ที่ผมทำการถ่าย อยู่กับพื้นหลังที่เป็นโต๊ะแบบนี้นะครับ พอเราเลือกเป็น Remove Background เนี่ย ก็ พื้นหลังเนี่ยเป็นฉากสีขาว แล้วก็ได้แต่รูปตัวลำโพงมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ รูปนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการดาวน์โหลดไว้เหมือนเดิม ดาวน์โหลดเสร็จอย่าลืมเปิดที่ตัวรูปภาพ ในดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กด Save Image ด้วย รูปเหล่านี้เราเอาไปใช้ในโปรแกรมแต่งรูปอื่นๆได้นะครับ สามารถเอาไปวางซ้อน background อื่น หรือรูปภาพอื่นที่เราต้องการได้เลย ทีนี้เป็นรูปตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะลองทำให้ดู รูปเนี้ยเป็นรูปหมู่ที่มีหลายๆคนอยู่ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะให้ผลเป็นยังไง มาแล้ว ก็อย่างที่เห็นครับปรากฏว่า มันสามารถจับได้ในวัตถุหรือรูปภาพบุคคลที่อยู่ด้านใกล้รูปมากที่สุดนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะมองว่าเป็น background ไปทั้งหมดเลย ทีนี้ ถ้าใครต้องการเอาไปใช้กับรูปคู่เนี่ยผมก็แนะนำว่า น่าจะต้องอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เป็นภาพบุคคล เพราะจริงๆแล้วเว็บไซต์เนี่ย เด่นมาจากการที่จะลบภาพพื้นหลังของรูปบุคคลซะส่วนมากนะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเว็บไซต์เขาทำการอัปเกรดเพื่อให้เราสามารถเนี่ยอัปโหลดรูปสิ่งของขึ้นไป เพื่อที่จะทำการลบพื้นหลังออกไปได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ เป็นทริคแนะนำสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยนำไปลองใช้งานกันดู ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ